ถามกันเข้ามาเยอะ
Forex ที ดี จะจบยังไง อืม
อยากให้เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand อัปเดตสามคดี
ค่ะ
อัปเดตสามคดี
ค่ะ
ขอเยอะจัง
<laughs> ทีละคดีได้ไหมทีละคดีได้ไหม
เหนื่อยนะครับ <laughs> เหนื่อยนะครับ คดีที่หนึ่ง
อืม ค่ะ
แชร์ลูกโซ่ ฟอร์เร็กซ์ ทรี ดี ไปถึงไหน
ค่ะ
คดีที่สองคดีจินุช กับสิบตรีเอ
ค่ะ
พันถึงผู้ใหญ่
ค่ะ
สูงวัยหลายหลายแต่หลายคนจบยังไง
อืม อืม ไล่คดีอ่ะ
เป็นสามคดี
สองไล่คดีนึงอ่ะ
สองแล้วเหรอ
เออเขาขอมาสามหรือขอมาสี่คดีอ่ะอย่าขอกันเยอะสิพี่ดนัยจะไม่ได้
สามสามสาม
อย่าขอเยอะ
ฟอเร็ก
Forex แล้วคดีเจนุชอืม
เจนุช คดีที่สาม
ค่ะ
คดีบ่อนออนไลน์
อ๋อ
ด้วยความเคารพนะ เวลาพูดถึงพนันออนไลน์ หรือบ่อนออนไลน์ในเขตประเทศไทยหรือประเทศไหนก็แล้วแต่ มันจะมีการจัดชั้น
ค่ะ
ชั้นบนสุดของห่วงโซ่
ค่ะ
ธุรกิจ
สุดยอด สุดยอด
บ่อนออนไลน์หรือพนันหรือพนันออนไลน์
ยอดยอด ค่ะ
จะเป็นกลุ่มคนที่เขาเรียกกันว่า Master Franchise
ค่ะ อืม
จาก Master Franchise เนี่ยถัดลงมาก็จะได้แก่ เจ้าของบ่อนออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวง
อืม
ซึ่งก็แยกแยะหลายประเภท มีทั้งประเภทที่ซื้อแฟรนไชส์จาก
ค่ะ
Master Franchise ลงมาเปิดบ่อนออนไลน์
อืม เปิดเอง
รายได้ก็ต้องแบ่งข้างบนด้วยนะ
ค่ะ
หรืออีกประเภทหนึ่งก็คือ เครือข่ายของ Master Franchise บาง
เขามาเปิด
บางรายกระโดดลงมาเปิดบ่อนออนไลน์ด้วยตัวเองก็มี
เปิดเอง แล้วหาคนบริหาร อืม
ก็มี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 
มีหลากหลายรูปแบบ
เยอะแยะมากมายไก่กองทีเดียว
ค่ะ
เออจำได้ไหมเราสนทนากับ ว่าที่ผู้บัญชาการว่าที่พลตำรวจโท
ค่ะ
เอาผมเรียกว่าที่ไปก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ
ผบ.ไตรรงค์ผิวพันธ์
ค่ะ
ผมก็ถามท่านไตรรงค์ว่า master franchise ในประเทศไทยมีสามเจ้าใช่ไหม
อืม จับไปหนึ่ง
แกก็ไม่ได้ปฏิเสธ
อืม
ถามว่าสามเจ้านั้นประกอบด้วยซัวเอ็ดดี้แล้วก็ชัยใช่ไหม
อืม
ท่านก็ไม่ปฏิเสธ
ไม่ปฏิเสธแปลว่าใช่
ถามต่อไปว่าเมื่อรวบเมื่อทลายเครือข่ายของเอ็ดดี้ไปแล้ว
ไอ้ดีแล้วอีกสองอันน่ะ
เครือข่ายของของซัวกับของชัยจะทลายเมื่อไหร่
รอไง
เร็วๆนี้จะได้เห็นไหม
รอไง รอหลักฐานชัดไง อืม
ท่านไตรรงค์ท่านก็บอกว่าโปรดรอสักครู่
ถ้าท่านบอกแล้ว ท่านบอกให้รอ ถ้ามีหลักฐานก็จัดการแต่ให้รอไง
แต่ผมใจร้อนแต่ผมใจร้อน
อย่าไปวัยรุ่นสิ เขาบอกต้องรอหลักฐาน ท่านบอกชัดเจนอยู่ว่ารอหลักฐาน
เป็นสามเจ้าใช่ไหม
สามเจ้าใหญ่อยู่บนหัวค่ะ
เขาก็เลยแฟนๆเขาก็เลยคาดคั้นแล้วก็คาดโทษมาด้วยสามคดีนี้เช็คบิลให้ครบนะ
ค่ะ เดี๋ยวจะตามให้ค่ะ
โอเค
ส่งการบ้านมาค่ะ
แต่เช้าวันนี้เอาคดีนี้ก่อน
Forex ทรี ดี
อัปเดต Forex
ค่ะ
ความคืบหน้าก็คือจ่อรวบยกตระกูลอีกหนึ่งตระกูล
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับเราเคย รวบรวมข้อมูลแล้วก็ทำเป็นเพจขึ้นจอ
ค่ะ
เราชี้ให้สังคมได้ตระหนักแล้วก็เป็นบทเรียนของใครหลายๆคนนะ
โดนกันยกครัวเลยอ่ะอืม
เที่ยวนี้ เวลาโดนรวบเขาเอาจริงขึ้นมา
ยกครัว
โดน โดนจับยกตระกูลยกครัวยกบ้านเลยนะ
ใช่
ยกตัวอย่างเช่น คนก่อตั้งแชร์ลูกโซ่ ฟอร์เร็กซ์ ทรี ดี ก็คืออภิรักษ์โกธิใช่ไหม
ตระกูลโกธิ อืม
ปรากฏว่า
โดนหมดทั้งครอบครัว
ปรากฏว่าปรากฏว่า ดี เอส ไอ ส่งสามสำนวนไปที่อัยการอัยการก็ส่งฟ้องไปแล้วทั้งสามสำนวนแต่ในสามสำนวนเขารวบสองสำนวนแรกเป็นคดีเดียวกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็กลายเป็นสามสำนวน แต่ เป็นสองคดี
อืม
ในจำนวนนั้นนับไปนับมาแยกธาตุแยกไปแยกมาปรากฏว่า โดนรวบยกตระกูลอย่างน้อยๆสามตระกูลด้วยกัน
สามตระกูลก็คือไม่ใช่โดนเจ้าตัวคนเดียวนะ
อัตระกูลที่หนึ่ง
คนในครอบครัวมาโดนด้วย
อัตระกูลที่หนึ่งตระกูลโกธิก็คือนายอภิรักษ์โกธิ
เจ้าตัว
ตัวตั้งตัวตีเจ้าตัวไปดูสักนิดสิครับ
ใช่ค่ะ ว่าใครโดนบ้าง
ประกอบด้วย
คุณนงนุชโกฏทิอายุ ห้าสิบ ปี จำเลยที่ สิบสาม เป็นแม่ของอภิรักษ์ค่ะ คุณกิติชัยโกฏทิอายุ ยี่สิบหก ปี น้องของอภิรักษ์ค่ะ คุณพักขมลศรีกุลอายุ สามสิบสี่ ปี อดีตเมียของอภิรักษ์ค่ะ และคุณธินกรโกฏทิอายุ ห้าสิบห้า ปี พ่อของคุณอภิรักษ์ค่ะ
ด้วยความเคารพที่จริงมันมีคนที่หกนะ
อืม ค่ะ
เป็นเมียคนปัจจุบันของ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 อภิรักษ์โกธิด้วย
ก็โดนยกครัวเลยหมดเลยสิ
แต่แต่แต่รายนั้นต้องรอสักนิดนึง
ค่ะ
เนี่ยนะ
ค่ะ
โดนยกครัว
ของจริง
เอ่อเอาเงินไปไปไปฝังดินไว้สักพันล้านแล้วมันคุ้มไหมเนี่ย
อืม
ตระกูลที่สองที่ถูกรวบยกตระกูลก็คือตระกูลชัยเดช
พิงกี้ไงโดนไปแล้ว โดนไปแล้ว
พิงกี้
ค่ะ
สาวิกาชัยเดช
ใช่ค่ะ
ตระกูลนี้เริ่มจาก
กิตติเกตนะคะ หรือสรายุทธชัยเดชนะคะ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ คนนี้เป็นพี่ชายของพิงกี้ค่ะ จำเลยที่หนึ่ง อืม ตามมาด้วยสาวิกาชัยเดช พิงกี้อายุ สามสิบหก ปี เป็นจำเลยที่สอง และที่โดนด้วยก็คือแม่ของพิงกี้เป็นจำเลยที่สามค่ะ คุณสลินยาชัยเดชค่ะ อายุ หกสิบสาม ปีแล้วอะ
โอเค
อืม
ด้วยความเคารพ อย่าไปแปลกใจกับจำเลยที่หนึ่งที่สองที่สาม
ค่ะ
จำเลยที่หนึ่งในสำนวนที่สาม
ใช่ เป็นคนละสำนวน
หรือในคดีที่สอง
ถูก ถูกค่ะ
หลักๆก็คือ แม่พี่ชายพิงกี้
โดนหมด
และก็ตัวพิงกี้โดนยกบ้านสามคน
ใช่ค่ะ อืม
จบแค่นี้หรือเปล่า
สองตระกูลโดนไปแล้ว
ไปดูตระกูลที่สาม
กลปราณีต
กลปานีต
กลปานีตค่ะกลปานีตค่ะอืม
อ๋ออันนี้เขาแก้แล้ว อันนี้เขาแก้แล้วโอเคกลปานีตนะ
ค่ะ
กลปานีตนะ
ใช่ค่ะ
จำได้ไหมครับ ผู้ต้องหาที่ถูกรวบไปพร้อมๆหรือไล่ๆกับตัวอภิรักษ์โกธินะก็คือกะสมกลปานีต
อืม ค่ะ
ชื่อชื่อเล่นก็คือโบ๊ท
โบ๊ท
โบ๊ทกะสมกลปานีตคนนี้ทำตัวหรูแฟ่
อืม เหรอ
ทำตัว
หรูหราไฮโซ
อลังการงานสร้าง
อ๋อ
ถ่ายรูปคู่กับซุปเปอร์คาร์มั่ง อะไรก็แล้วแต่โอ้เยอะแยะ
อ่ะ ไฮโซ ไฮโซ
ก็กะสมอายุนิดเดียวสามสิบต้นๆเอง
เออ
เออกระสมนี่กระสมนี่กระสมนี่ เป็นนักร้องเป็นนักแสดง
อืม
อ๋อโอ้เยอะแล้วก็ทำธุรกิจซุปเปอร์คาร์ซึ่งเขาก็สงสัยกันว่าไอ้ซุปเปอร์คาร์ที่ไอ้ธุรกิจซุปเปอร์คาร์ที่กระสมหรือโบ๊ททำเนี่ยมันเป็นช่องทางฟอกเงินของอภิรักษ์โกธิหรือเปล่า
ค่ะ อ่าตั้งข้อสังเกตไว้เขาตั้งข้อสงสัย อืม
กระสมโดนจับไปแล้วเป็นข่าวไปแล้ว
ค่ะ อืม
แต่คนในตระกูลกลประณีตอีกสองคนที่กำลังจะถูกออกหมายเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาก็คือ
ประพบกับพรหมพรกลปณีตค่ะ
ประพบพรหมพร กลประณีต
ค่ะ
อีกสองคนที่กำลังจะถูกเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหา
ค่ะ
สรุป ในเบื้องต้นอย่างน้อยๆรวบยกตระกูลสามตระกูลโกธิชัยเดชแล้วก็กลประณีต
สามแล้วค่ะ สามตระกูล สามตระกูล จะมีตระกูลที่สี่ไหมคะ และตระกูลที่ห้าจะมีไหมคะ รอติดตาม
สนใจตรงนี้ดีกว่า
อืม
แหล่งข่าวกล่าวว่า
ค่ะ
แม่ของพิงกี้
ค่ะ
คุณสริญญา
ค่ะ คุณสริญญาชัยเดช
แม่ของพิงกี้ไปให้การกับตำรวจ ดี เอส ไอ ไปให้การกับ ดี เอส ไอ ว่า
ค่ะ
ได้ให้เงินสองล้านบาทแก่นักร้องที่ชื่อย่อว่าบอใบไม้
บอใบไม้
เอาไปทำหนัง
อ๋อเหรอคะ
ครั้งแรกเขาก็บอกว่าน่าจะเป็นใบเตยแต่ไม่ใช่
อืม บอใบไม้ไม่ใช่ใบเตย
เขาสงสัยกัน จะหมายถึงโบ๊ทหรือเปล่า
อืม
ก็ไม่ใช่
อืม
คือเรื่องของเรื่องนะคือเรื่องของเรื่องนะ เอาเป็นว่าเอาเป็นว่า นักร้องบอเป็นนักร้องผู้ชาย
อืม
ครั้งหนึ่งเคยอยู่ค่ายเดียวกันกับ ใบเตย
ค่ะ
ค่ายอะไรช่างมันเถอะ
ครั้งหนึ่งเคยอยู่ค่ายเดียวกันอืม
อย่าไปเอ่ยชื่อค่ายไปเดี๋ยวรู้
อืม ค่ะ
ให้รู้จากคนอื่นอย่ามารู้จากเราเราไม่อยากเดือดร้อน
ค่ะ อืม
นักร้องใบไม้คนนี้ ร้องเพลงก็ร้องแต่งเพลงก็แต่ง
อืม
แสดงหนังก็แสดง
อ่า ครบ อืม
ครบ
นักร้องแต่งเพลงเล่นหนัง
ทำหนังก็ทำ
อ่า
ทำโอ๊ยทำหลายอย่างมากเลย
เป็นผู้กำกับ เป็น
โอ๊ยสร้างเลย
ทำหนังด้วยสร้างหนังอ่ะ
เออ
ผู้อำนวยการสร้างอืม
เออ ทีนี้ปัญหามันปัญหาที่มันยุ่งก็คือว่านักร้องบอใบไม้คนที่ได้เงินสองล้านไปทำหนัง กับบอโบ๊ท กะสมกลปณีตมีความสัมพันธ์กัน
อืม
เออ
ค่ะ
เออ เออ
แจ้งเพื่อทราบ
เออ
<laughs>
โบ๊ทกะสม เคยออกอัลบั้ม เพลงเพลงหนึ่งอัลบั้มหนึ่ง
ค่ะ
ที่ ที่ผลิตที่แต่งโดยนักร้องบอใบไม้นี่แหละอย่างที่บอกบอใบไม้เนี่ยเขาเป็นนักแต่งเพลงด้วยเก่งด้วย
อ๋อ อ่า เป็นนักแต่งเพลงเก่งมีความสามารถ ผู้อำนวยการสร้างหนังด้วย ครบ
โอเคส่วนใบเตยดีเจแมนอันนี้มันชัดเจนอยู่แล้วล่ะ
ค่ะ
โดนแน่ๆ
รอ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 เวลาค่ะ
เอาละครับเราจะไปกันที่โฆษก ดี เอส ไอ
ค่ะ พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะคะ เป็นผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษนะคะ ในฐานะโฆษก ดี เอส ไอ นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตคดีนี้กันนะคะ เดี๋ยวรอสักครู่ค่ะ โดยเฉพาะหลายคนก็ตั้งคำถามว่ากลุ่มต่อไปที่จะโดนเนี่ย เมื่อไหร่อย่างไรความชัดเจนเนี่ย ขณะนี้อยู่ตรงไหนด้วยนะคะ
ก็คงจะมาอัปเดตสำนวนที่สี่คดีที่สามนี่แหละ
ใช่ค่ะ ใครจะโดนบ้างโดนทีเดียว สิบหก รายเลยไหม แล้วตอนนี้ข้อมูลอะไรต่างๆ รวบรวมไปถึงไหนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวจะได้มีความชัดเจนกัน
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
นัก นักร้องบอยไม้ก็อยู่ในกลุ่มที่สามกลุ่มนี้ไหมคะ
ไม่ผมเช็คชื่อแล้วไม่มี
ไม่มีด้วยอ่า
ไม่มีแต่ว่ามันจะเกิดการเชื่อมโยงอะไรเกิดการซัดทอดสิ
อาจจะเชื่อมโยงและอาจจะเป็นคดีต่อไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไปที่พันตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะคะผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษในฐานะโฆษก ดี เอส ไอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์และท่านผู้ชมเชิญครับ
ค่ะ
ครับขออัปเดต คดีในส่วนที่เป็นผมเรียกมันว่าสำนวนที่สี่แต่เป็นคดีที่สามก็แล้วกันถ้ามีการฟ้องร้องนะฮะ ในสำนวนที่สี่เนี่ยซึ่งซึ่งซึ่งที่มาของมันก็คืออัยการพิเศษแนะนำให้
ครับผม
ดี เอส ไอ ดำเนินคดีเพิ่มเติมอีกรวมทั้งสิ้น สิบหกคนด้วยกันนะครับในสิบหกคนนี้เรา
ครับ
พิจารณาไปถึงไหนแล้วครับขออัปเดตนิดนึง
เอ่อเรียนเรียนสั้นๆนะครับจริงๆเอ่อเรื่องมอบหมายหน้าที่เนี่ยคณะพนักงานสอบสวนก็ประชุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ของเดือนที่แล้วนะครับ
ครับ
แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็อัปเดตติดตามความคืบหน้ากันอยู่
ครับ
นะครับซึ่งพบ มีความคืบหน้าไปพอสมควรนะครับแล้วก็ในวันพุธที่ถึงเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดเนี่ย
ครับ
ก็จะมีการประชุมอีกรอบหนึ่งเพื่อจะพิจารณาว่าจะแจ้งข้อกล่าวหาใครได้บ้างซึ่งอาจจะมีบางคนที่รวบรวมข้อเท็จจริงได้พอพอจะแจ้งข้อหาแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็อาจจะมีการ แจ้งในวันนั้นนะครับ
ครับครับพุธที่สิบเจ็ดวันมะรืนเป็นเรื่องของการสรุปเพื่อแจ้งข้อกล่าวหาบางส่วนไปก่อนใช่ไหมครับไม่ใช่ว่า
เฉพาะคนที่มีพอพอรับฟังได้บางบางคนนะครับ
โอเค
อ๋อไม่ใช่ทั้งหมดทยอยอืม
ถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นในสิบหกคนที่พอรับฟังได้มีสักกี่คนอ่ะผมถามแค่นี้ผมผมไม่ถามชื่อ
ในเบื้องต้นอาจจะประมาณ สามสี่ คนนะครับที่ที่ตัวหลักฐานเพราะว่าเรียนอย่างนี้ครับว่าเวลาตอนที่อัยการ มีหนังสือแนะนำมาเนี่ยท่านแนะนำให้เราดำเนินคดีอยู่สามข้อหา
ครับ
นะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่อง การร่วมกันนะครับใช้คำว่าร่วมกันกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนหนึ่งข้อหาอันนี้คือแชร์ลูกโซ่
ห้า อืม ห้า
ค่ะ
นะครับข้อหาที่สองก็คือร่วมกันฉ้อโกงประชาชน และสามก็คือโดยทุจริตโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้า
ห้า
สู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลที่บิดเบือนหรือปลอมทั้งหมดหรือบางส่วนก็คือความผิดตามพรบคอม
ห้า โอเค
ว่าง่าย
โอเคโอเค
นะครับนี่ก็ก็จะเป็นสามประเด็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูข้อเท็จจริงว่าคำว่าร่วมกันเนี่ยแต่ละคนจะมีกิจกรรมไปร่วมกับผู้ต้องหาที่ถูกดำเนินคดีไปแล้วอย่างไร
โอเค โอเค
นะครับ
โอเคผมทวนอีกครั้งนะครับสามข้อกล่าวหาสามประเด็นที่ทางอัยการคดีพิเศษเขาแนะนำมาหนึ่งคดีแชร์ลูกโซ่ สองคดีร่วมกันฉ้อโกงประชาชนใช่ไหมฮะ
ฉ้อโกงประชาชนค่ะ
ถูกต้องครับ
คดีที่สามผิดพรบคอมเพราะเอาข้อมูลหลอ
พรบคอม
ใช่ครับ
กลวงเอาข้อมูลหลอกลวงใส่เข้าไปในระบบคอมมันก็ผิดพรบคอม โอเค
ถูกต้องครับ
แชร์ลูกโซ่ร่วมกันฉ้อโกงประชาชนผิดพรบคอม
ครับ
แต่คราวนี้ตรงนี้จะเป็นธงละมันไม่มีร่วมกันฟอกเงินเหรอฮะ
ประเด็นฟอกเงินเป็นเรื่องทรัพย์สินครับมันก็จะไปตรวจสอบท่านในการสอบสวนพบเนี่ยมันก็จะเป็นอีกคดีหนึ่งซึ่งคดีฟอกเงินเนี่ยเรารับไว้แล้วนะครับจริงๆที่ที่คุณดนัยได้เรียนเนี่ยมันก็ก็เป็นคดีแชร์ลูกโซ่คดีที่สามแต่มันมีคดีฟอกเงินคดีที่หนึ่งอยู่นะครับก็คือคดีที่ สามสิบหกทับหกสาม เป็นคดีฟอกเงินอยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าข้อเท็จจริงเนี่ยมันฟังว่าเป็นเรื่องฟอกเงินด้วยก็เดี๋ยวอาจจะมีการดำเนินคดี
อ๋อครับครับ
นะครับ
ในบรรดาที่ถูกดำเนินคดีอาญานั้นน่ะนะครับมันจะมีคดีฟอกเงินคู่ขนานอยู่ด้วยถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้องครับ
โอเคในส่วนของคดีฟอกเงินที่เรา ดำเนินการแจ้งข้อกล่าวหาเป็นทางการเข้าไปยึดอายัดทรัพย์แล้วเนี่ยทั้งหมดเนี่ยกี่คนครับจากจำนวนยี่สิบกว่าคนเนี่ย
เอ่อตอนนั้นเป็นเป็นแถวแรกครับคุณดนัยฮะเป็นแถวแรกก็เป็น เคสของคุณอภิรักษ์เป็นหลักนะครับก็ตัวเลขกลมๆ เอ่อผมเรียนประมาณสองร้อยสามสิบกว่าล้านบาทนะครับ
สองร้อยสามสิบกว่าล้านบาท เข้าใจว่าเฉพาะ
ครับผม
สี่ห้า คนนั้นใช่ไหมฮะ
ครับเท่าที่เท่าที่ทราบจากคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยก็คือกลุ่มแรกเท่านั้นเองแล้วก็ยังมีการสอบสวนขยายผลต่อเนื่องอยู่นะครับ
ในส่วนของในส่วนของสิบเก้าคนนั่นนะครับในส่วนของสิบเก้าคนนั้นเอ่อเรายังไม่ได้ ตั้งประเด็นเรื่องฟอกเงินใช่ไหมฮะยังไม่ได้ดำเนินการในเรื่องของแจ้งข้อกล่าวหาฟอกเงินใช่ไหมฮะ
ตรงนั้นแยกแยกกันนะครับว่าในส่วนที่เป็นการทำในเรื่องของคดี แชร์ลูกโซ่หรือว่ากู้ยืมเงินอันนี้สอบสวนเสร็จแล้วนะครับส่วนทรัพย์เนี่ยทางพนักงานสอบสวนเขาก็ดูอยู่ว่ามันแตกไปเป็นประเด็นคดีฟอกเงินได้อีกหรือไม่หรือว่า
โอเค
รวมไปเดียวกันนะครับก็สามารถทำได้
โอเคโอเค โอเคโอเคเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าที่ตั้งข้อกล่าวหาฟอกเงินหรือร่วมกันฟอกเงินไปแล้วอย่างเป็นทางการเนี่ยก็มีสัก สี่ห้า คนก็คือคนแถวแรกคนชุดแรกที่เราดำเนินการกันไปถูกไหมฮะ
ครับเป็นคดีจากแถวแรกถูกต้องครับ
โอเค
อืม
ในกลุ่ม สองสาม อย่างเช่นกลุ่มสิบกลุ่มสิบเก้ากลุ่มพิงกี้เนี่ยยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาเรื่องร่วมกันฟอกเงินอย่างเป็นทางการนะฮะ
ยังครับ
โอเค เราต้องรอนานไหมครับในส่วนของฟอกเงินในส่วนของกลุ่มสิบเก้านั้นนะครับ
เอ่อที่ทราบจากคณะที่ประชุมก็มีการพิจารณาไปในคราวเดียวกันนะครับ
อ๋อครับ
ครับเพราะว่าเพราะว่าประเด็นหลักต้องเรียนว่าที่ทางพนักงานอัยการแนะนำมาประเด็นที่ทางพนักงานสอบสวนเขาดูก็คือพฤติกรรมคำว่าร่วมกันก็คือการแบ่งหน้าที่กันทำก็จะไปดูข้อเท็จจริงของแต่ละคนว่า
ครับ โอเค
มีแต่ละคนมีหน้าที่หรือกิจกรรมอะไรในคดีแชร์ลูกโซ่ที่เกิดขึ้น
โอเค
เช่นอาจจะมีเรื่องของการชักชวนนะครับหรือการจัดการเส้นทางการเงินก็ได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็ต้องไปดูดีเทลแต่ละคน
อืม โอเค
นะครับซึ่งข้อหาหลักเนี่ยที่พนักงานอัยการได้แนะนำมาเนี่ยมีสามเรื่องนะครับแต่ถ้าเราสอบสวนแล้วพบ
ค่ะ
โอเค
ความผิดฐานอื่นก็สามารถจะเพิ่มเติมได้
โอเค โอเคโอเคแต่ยืนยันณณตรงนี้ก็คือในเรื่องของคดีฟอกเงินมันจะเป็นคดีคู่ขนานที่จะพิจารณาควบคู่กันไปถ้าเจอพยานหลักฐานที่เพียงพอก็จะทยอยตั้งข้อกล่าวหาเรื่องร่วมกันฟอกเงิน
อ๋อ
ไปในภายหลังถูกต้องนะ
ใช่ครับ
อืม
ในชั้นนี้ถวนถามอีกครั้งก็คือกลุ่มกลุ่มกลุ่มสิบเก้ากลุ่มพิงกี้ยังไม่ได้ตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันฟอกเงิน เลยนะฮะยังต้องรอประกอบพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนโอเค
ครับ ใช่ครับถ้ามีข้อเท็จจริงในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องฟอกเงินก็อาจจะมีการดำเนินการเพิ่มเติม
โอเค ครับ ครับ
นะครับ
ครับในกลุ่มสิบหกในกลุ่มสิบหกนะฮะ สำนวนที่สี่ต่อไปอาจจะเป็นคดีที่สามนะในจำนวนที่สี่สิบหกคนเนี่ยนะฮะ ที่บอกว่าวันพุธที่สิบเจ็ดเนี่ยจะทยอยแจ้งข้อกล่าวหาเป็นทางการไปก่อนเนี่ยสัก
ครับ
สามสี่ คนสักสี่คนได้ไหมฮะสี่คนแน่นอนดีเจแมน
เออผมผมผมเรียนว่าเดี๋ยวคณะพนักงานสอบสวนเนี่ยคงต้องประชุมกันนะครับแล้วเอาแฟกต์ที่ได้รับจากสัปดาห์ที่แล้วที่ได้โจทย์ไปเนี่ยมาดูก่อน
โอเค โอเค โอเค
นะครับ
อ๋อ ต้องดูอีกทีนึงก่อนเพื่อความรอบคอบใช่ไหมคะ
โอเคเอาต้องดูอีกทีต้องดูอีกทีต้องดูอีกที
เพื่อความรอบคอบ
ครับเพราะว่าอย่างนี้ครับผมเรียนนิดเดียวว่าการที่พนักงานสอบสวนจะแจ้งใครแจ้งข้อหาใครได้เนี่ย
โอเค
ก็จะมีหลักเกณฑ์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา
โอเค
หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ว่าต้องมีหลักฐานตามสมควรนะครับเพราะฉะนั้น
โอเค โอเค
หลังจากได้โจทย์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องมา
โอเค
มาคุยในคณะว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงผมแจ้งไหม
โอเค โอเคโอเค
นะ
ค่ะ
ได้ครับได้ครับกราบขอบพระคุณมากครับคุณวรนันท์ขอบพระคุณจริงๆขอบพระคุณฮะ
ขอบคุณนะคะท่านผอ.คะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พลตำรวจตรีวรนันท์ศรีล้ำนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ผู้อำนวยการกองบริหารคดีพิเศษนะคะ ในฐานะโฆษก ดี เอส ไอ ด้วย
เวลาตามนี้จริงๆ
ใช่
ที่จริงที่จริงมีคำถามอีกประมาณสักล้านคำถาม
ค่ะ แต่ได้เท่านี้
<laughs> อ่ะประมาณนี้ประมาณนี้